สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำวิธีการสกัดสมุนไพรนะคะ สกัดออกมาเป็นน้ำสมุนไพรเพื่อที่จะนำไปผสมในแชมพูสระผมสมุนไพรค่ะ สิ่งที่เราเตรียมมาวันนี้ นี่คือเปลือกมะกรูดค่ะ จะมีน้ำมันเยอะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ต่อมาก็จะมีดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี้ต้องเด็ดเอาขั้วออกนะคะ รวมทั้งเกสรที่อยู่ภายในด้วย วิธีการเด็ดก็คือดึงขั้วจะมีเกสรออกมาพร้อมกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมีใบตำลึงด้วยค่ะ วันนี้เราจะใช้สมุนไพร3ตัวนะคะ ในการทำน้ำสมุนไพรสมุนไพรพวกนี้ <coughs> ถึงจะปลูกอย่างไร้สารนะคะ เราก็ยังจะต้องนำมาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวพอเราเด็ดเสร็จแล้วเราจะไปล้างน้ำสัก2น้ำนะคะ เพื่อไล่ฝุ่นละอองที่ติดอยู่ใบตำลึงเราก็จะใช้แต่ใบนะคะ ไม่ใช้ก้านล้างน้ำต้องล้างแบบเบามือนะคะ เพราะว่าถ้าไปขยำแรงๆเนี่ย น้ำมันแล้วก็สีของสมุนไพรเนี่ยจะอยู่ในน้ำล้างทั้งหมดเลยล้างสัก2น้ำค่ะ ปริมาณน้ำที่ใช้ในการต้มก็ใส่ให้ท่วมพอดีสมุนไพรนะคะ ระหว่างต้มก็ปิดฝา พอเดือดให้ต้มต่ออีก ประมาณ 20 นาทีค่ะ ให้เดือดนาน 20 นาที หลังจากที่ต้มเสร็จนะคะ เราจะปิดฝา เพื่อให้มันระอุ ความร้อนที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ย จะช่วยให้ ผิวมะกรูดเนี่ยขยายตัวแล้วก็คายน้ำมันออกมาให้มากที่สุด พอเย็นแล้ว ก็ถึงจะเอามาบีบคั้นกรองเอาแต่น้ำนะคะ นำผ้าขาวบางหรือกระชอนถี่ๆนะคะ มากรอง เราก็จะได้น้ำสมุนไพรสำหรับการทำแชมพูแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทาง LINE และทาง Facebook ขอขอบคุณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ